ลูกค้าถามเมื่อวานวันนี้สั่งของมาให้เรียบร้อยครับกับ Nissan Juke ครับเป็นไงอยากได้จัดให้ครับ สองแสนกว่าบาทครับลูกค้าโคตรสวยให้ดูเลยเพิ่งซื้อเข้ามาแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี อยู่คันนี้ผมบอกเลยว่าถูกที่สุดน่าใช้ที่สุดในราคา สองแสนกว่าบาทแค่นั้นเองขายสดนะครับผมนะนี่อ่ะให้ดูสภาพครับตัวนี้ดูก็รู้ครับพี่ตัวท็อปสุดครับลูกค้าเป็นไงครับอือหือสวยๆไฟไม่มีโชว์ให้ดูให้ดูเลยพี่มันเป็นคนตรงๆนะครับสภาพโอ้โหมัน นี่ครับสวยๆครับพี่นี่นะครับแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเปิดประตูงี้ครับเป็นไงให้ดูด้านหลังครับอือหือสไตล์ห้าที่นั่งนะครับสภาพรอบคันสวยจริงคันนี้ด่วนนะถ้าล้างเสร็จโชว์หน้าร้านแป๊บเดียวขายออกแน่มีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์หลังมาด้วยครับด่วนเลยครับพี่ตัวนี้ออกใหม่เจ็ดเกือบแปดแสนนะครับวันนี้ขายแค่สองแสนกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับใครที่อยากได้ง่ายขายนี้สิบคนแรกด่วนเลยครับพี่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์สนใจและโทรมาหาผมเลยก็ได้นะครับที่ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ห้า แปด หกหรือ add ไลน์มาที่ แอท สาม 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 เอ ครับ